โอ้ขิงขิงนี่มันดูสูงอ่ะเออ
โอ้ยเนาะ มาเกมเลยมา มาเจ็บไหมนั่น โอ้ย สวัสดีครับ โอ้ย
ยังไม่ถึงไหนเลย
สวัสดีครับ
ควาญแจ็คกำลังเปิดกล้องแล้วแป้นเลยครับเปิด
ธรรมดา นี่ก็ เดินไปทำงานนะครับ สวัสดีเจ๊กเจ๊ก
สวัสดีครับผม
สวัสดีเน่งเน่ง นี่ สวัสดีคุณต้น <laughs> คุณต้น ทำไมคุณถึงไม่หันมาล่ะครับคุณ ฮะ ทำไมคุณถึงไม่หันมาล่ะครับ
อย่าทำร้ายผมเลยมาต้นบอกคุณอย่า
โอ้ หมอนตกคอ
เลย
คุณหมอนตกคอเหรอครับ <laughs> เมื่อเช้าขับมอเตอร์ไซค์ผ่านไม่หันเลยนะครับผม เรียกยังไงก็ไม่หันนะครับโอ้ยเพิ่งรู้นะครับว่าเขาหมอนตกคอนะครับผม มาเดินทำงานกันมา มาฝนตกลินๆนะครับ ไป มา
ยังไงบุญเตรียมมาวันนี้เตรียมคาเตะ
มามา
แจ้งละ
มา
แม่อา
ใครลื่นใครลื่นมีคนลื่นด้วย มาไป ไปครับผม
ฟังหมู่บ้านช้างบ้านตะพางเลยครับ พุทธศึกษาหมู่บ้านช้างใหญ่
เราไม่กล้าเอากันสั่นเราออกมาครับ เรากลัวมันจะเสียอีก
บ้านช้างเลี้ยง
วันนั้นฝนอย่างนี้แหละเสียเลย
หมู่บ้านช้างเลี้ยงผู้ใหญ่บ้านโลกครับ
มา
โอ้จ่าดอก
อาจารย์
เป็นยังไงบ้าง
มาครับผม ไปกันนะครับไปทำงานนะครับ
น้องที่
โอ้ยโอ้ย
บาท
โอ้ย ไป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 ก่อนไป ไปมา เดี๋ยวมากีดขวางการจราจรเขาได้ลูกเอ้ย ไปพวกเรา คุณต้น ทำไมวันนี้คุณถึงไม่ค่อยพูดเลยครับ
วันฝันแม่
เจ็บคอ
ฝันน่าจะถึง
คุณต้น นอนคอตกหมอนประมาณตอนกี่โมงครับ เอาโอ้ไม่ได้ตกหมอนเหรอ แบกข้าวกี่สอบ เฮ้ย4 สอบ กี่กิโลครับ เอาประมาณ500 เมตร สอบปาดหรือสอบปุ๋ย สอบปุ๋ยเลยครับถ้าคุณแบกสอบปาดได้นี่คุณสุดยอดเลยนะครับผม มาเฮ้ยเฮ้ย โอ้ ไอ้ เฮ้ย
มีพด
พี่พศจะวิ่งตามจุ๊บแจงนะครับพี่พศ วันนั้นกลับถึงบ้านฝนตกไหมครับ ฮะ
ตลอดทาง
กลับถึงบ้านฝนตกไหมครับคุณ
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
ตกบ่ ไหนมา
เช็คทุกบ้านนะครับแจงนี่เป็นผู้ใหญ่บ้านนะตอนนี้
ครับได้อะไรจ้า
เหมือนแบบ
เปิด
เป็นผู้ใหญ่บ้านหญิงครับต้องเช็คทุกบ้านนะครับว่า ย่าบ้านไหนอร่อยนะครับแจงต้องเช็คทุกบ้านนะครับว่าบ้านไหนมีของกินบ้าง
เฮ้ยโชค โชค ลูกโชคลูกโชคขอไปด้วยลูกโชค เฮ้ วันนั้นเรามาเจอควายตรงนี้เลยครับพี่น้องควาย ใช่ไหมคุณ จ้าเอเลยเจ๊กมันคือพูดยวงไหนจ้า
พอดีเว้ย
พอดี มา
เรือ เอาขึ้นไปทำไมน่ะโหลดไว้เยอะครับ
หัวมาแล้วเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
รอได้มาครับช่วย
เฮ้ยเฮ้ย มา ไม่กันนะทางแน่ทางแน่ เฮ้ยเฮ้ยถอยถอยมา โอ้ ก็ โอ้ มันดื้ออย่างนี้เลยครับผมปวดมากเลย เฮ้ย เนาะ ได้เวลาของเขาแล้วนะครับผม
เอา
นี่
ดูความดื้อความซนกำลังมา
ได้เวลาแล้ว เปลี่ยน
คุณต้นเตรียมพร้อมหรือยังคุณอ่ะยิ่งคอแข็งด้วยนะเดี๋ยวเอวแข็ง
นี่ ไป มุดเข้าไป มุดไปเลย มุดไป เอาอีกเอาอีกเอาอีก
แวะทุกที่ทุกทางครับแจงนี่แจงสายแวะนะแวะตลอด
อีกอีกอีก มุดไป
แวะแบบไม่บรรยุบรรยังเลย
นี่ ต้นสะเดาสุดที่รัก
คัน
ต้นสะเดาสุดที่รักมา
คันจังเลย
นี่พี่ล้อมดาวเกิดตรงนี้นะครับนี่ข้างเสานี่เลย
เอ้ย
นี่พี่ล้อมดาวเกิดตรงนี้นะครับ
เอ้ย เอ้ยมันเป็นยังไงล่ะ
นาย อีกต้นอีกต้นไปก้อยต้นต่อไปก้อยต้นต่อ
เอาไปขึ้นรถนะจะไปขึ้นรถเขานะ
มา
แดง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาทุกต้นอ่ะเอาทุกต้นอ่ะ
มา
เอา
อีเหนียงได้อาบน้ำมาไหมเหนียง ไปช่วย ทางนู้นตามน้ำโชคไปลูกเอ้ย โอ้ เต็มหัวโอ้ เซเลยเซเลย
เต็มหัวนะครับ
แล้ววันนี้เราเดินมาเร็วมากเลยเพราะคุณต้นรีบหรือเปล่าเนี่ย คุณรีบไปไหนครับ กินข้าว อ๋อ
สวัสดีนะครับสวัสดีนะ
ไปครับผมไปพร้อมกันมันก็จะสนุกสนุกแบบนี้นะครับ
เพื่อนจุ๊บแจงมากับเพื่อนจะเป็นแบบนี้
วันนั้นมากับน้ำโชคก็สนุกเหมือนกันนะครับผม วันนี้เราอาบน้ำมานะครับผมก็เลยไม่ขี่นะครับ
แจงหาไปให้ลุงต้นหน่อย
ปกติผมจะขี่นะครับ สวยมากเลยตรงนี้ นี่ดอกกระโดนมันร่วงแล้วครับคุณต้น คุณต้น ต้นกระโดนมันมีดอกเลยเหรอครับ อ๋อนี่ดอกกระโดนนะครับ ไม่มุดจนาคีจก
เออไอ้เข้าไปไหนนั่น ฮะ
ฮะ มันมุดจนาคี
ไม่มีทางออก
ฮะ
เข้าไปไหนนั่น
มันต้นเคลียร์ให้หน่อยวะ
ถู
ถูไปเอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอายังไงอย่างนี้เอาไม่มีทางออกเอา
ไอ้กระนาเนี่ยกระนาฮะ มา
เดี๋ยวจะเอายังไง โอ้ยเอาความสูงความสูงเนาะโอ้ยขิงนี่มันดูสูงอ่ะ
โอ้ยเนาะ ปากเอ็มเอ้ยมา มาเจ็บไหมนั่น โอ้ย โจโจไปไว้
แจงหัวสักดินครับแม่เห็นไหมเมื่อกี้
มา
แม่เห็นแจงหัวสักไหมเมื่อกี้
โอ้ ยัง ไป
โอ้แจง
เดินแก้เขินวิ่งแก้เขินสักหน่อย
เป็นข้าวอะไร ดัว แกส่งอะแกส่งเสียชื่อว่าเสียหน้าไม่ได้นะครับจุ๊บแจง
เยอะ คนเยอะด้วยนี่ คนเยอะด้วยนี่ขี่ จะมาดิบอะไรตรงนี้
ทำไรนะ
ไปทางโน้น
ทำไรนะ โอ้ยเนาะ
ฮะ โอ้ย ทำไมมันกวนจังเลยเนี่ยมา
เช็ค จุ๊บแจงสายเช็คนะครับผมสายเช็คไปไหนกันสองไปได้นะก๊อกน้ำ
ตัว หุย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 เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
อุ้ย เอาทำไรเอา
มา พอแล้วพอแล้วพอแล้วรถเดินมา พอแล้วจะรถเดินมา
เนี่ยแม่ก็ดูเอาแล้วนะจุ๊บแจงนี่เป็นช้างฝึกมาแล้วนะครับยังขนาดนี้แล้วฟันกว่าที่เป็นช้างที่ยังไม่เคยฝึกไม่เคยอะไรถ้าแบบนี้โอ้
มา ไป
ไม่รู้จะเรียกมาเป็นหรือ
พวกเรา แขกเยอะนะครับวันนี้ อันนี้เป็นปริชาตินะครับ ใจกวนมากเลยจะจับไว้ก่อนครับ อยู่ไปอยู่ไปอยู่ไป
เมื่อวานไปธุระครับ ดาราทั้งนั้นเลยครับพี่เดี๋ยวก็
ไปไป
ดารา
แล้วมันเราไปอะไรมันเนาะ เดี๋ยว เอา
เบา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  เบา
เอาเดี๋ยว
เบา
โอ้ย สนุกสนานกันทีเดียวนะครับคุณสนุกกับผมไหมครับคุณต้น คุณสนุกกับจุ๊บแจงไหมครับ
ไม่รู้
ครับผมโอ้ยหายเร็วๆนะครับ
คอแข็งครับมาต้นคอแข็ง
หายเร็วๆนะครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้หน้าตาดูไม่สดชื่นเลยนะครับผม
เฮ้ย เรามาคนแรกกว่านี่
คอแข็งนะครับคุณต้นคอแข็ง แบกข้าวไปหว่านข้าวคุณไปหว่านข้าวนะ แล้วใครแบกปุ๋ย
โอ้ยแค่ดูยังเหนื่อย ดู
ฮะ
แม่ดู
แล้วใครแบกปุ๋ย
แม่ทุกคน
เอาเขาหว่านข้าวแล้วก็ไถ ใช่ไหม
รถข้ามนะ
ร้อยวะ
รถข้ามนะ
ร้อยวะ
มา
ฮะ
รถข้ามนะ
โอ้
รูดข้ามมั้
กำมาแต่หน้าวะ
อ๋อข้ามตะนับ
เน่านะ
เดี๋ยวเราแกล้ง ไป
แกลกเลย ไปครับ
สวัสดีนะ
เดินไป
เรียกก็คือบริเวณ การแสดง
แล้ว เอ๊ะ อบอ้าวนะ อบอ้าวก็ไหน กาดอบอ้าวอยู่นะครับ
ไปไหนอีกอันนี้
มามา
อันนี้ อันนี้ อันนี้
มา เฮ้ย
มาเท่ากับ มาเท่ากับ
มามามา
เอาเลยลูก มาเท่ากับเอาเลยลูกเต็มที่เลยลูก ครับเรียกมาของจุ๊บแจงนะ เท่ากับเอาเลยลูกเอาที่
มามามาเยอะกล้วยกี่เพื่อเทมา เฮ้ยฝนตก มา <laughs> วิ่งเข้าหาเลยย้อยทีหนึ่ง ถูไป ทุกต้นนะครับเอาไปเลย ไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยกยกก้อยก้อยตัว เฮ้ย มามามา มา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 ตัวตัวตัว จะไปลุยสวนเขาทำไมไป ทางนู้น โอ้ยเนาะ จะเบรกก็ไม่บอกไปแล้วไป ไม่แซงได้อยู่แล้วบ่เนี่ยมามา เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เข้าซอยไปเลยแจง เออ มา เฮ้ย โอเคพวกเรามา แรกๆเลยนะครับ อุ้ย เราลืมเอามงกุฎมา โอเคครับผมก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามและรับชมนะครับ มา ได้แสน ได้ด้วย
จานด้วย
ใช่กระแสนะก็คือหนึ่งโบ เดี๋ยวมันก็จะหวะ จูประดิ่งวะ ป่ะโอเคครับผม ขอบคุณนะครับที่ติดตามและรับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย ไปจบกับพี่นิ้งหน่องนะครับ นา